เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Accord ครับ Accord ปี เก้าเจ็ด รถสภาพดีขายถูกๆเลยครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจักรยานเลย พร้อมใช้งาน โฉมไฟท้ายสองก้อน เครื่องดีเกียร์ธรรมดา ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ แอร์เย็นๆครับ ขับใช้งานได้ปกติ เพลงมีฟัง เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดนะครับ ภาษีขาดแต่ไม่เกิน ต่อได้เลยครับ ไม่ต้องจดใหม่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เอาไปขับกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อกับข้าวสบายๆ ภายในเบาะผ้าเดิมๆไม่ขาด กระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดา ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เครื่อง วีเทค นะครับ ใส่ header ด้วย เนี่ย สองหมื่นเก้าพัน บาท พิกัดดูรถอยู่ลำลูกกาคลองสี่ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ